วันนี้คอยซิมาถอนขิงค่ะ ทั้งปลูกทั้งถอนทั้งล้างทั้งขายค่ะ ถอนขิงด้วยค่ะ ถอนขิงดีไหม มันเป็นสวนที่ถอนไปแล้วนะคะสวนหนึ่งแล้วเราก็จะไปถอนอีกสวนหนึ่งอยู่ในเฮาค่ะ เอ๊เป็นขิงที่จะต้องมาตัดในสวนนะคะ เป็นไงคะคุณยาย
ร้อน
สวัสดีค่ะ คุณสมปัว
สวัสดีค่ะ
เอิญเพื่อกจะมาตัดขิงทำไมเร็วเร็ว
ค่อยเอินไปแล้วเมื่อกี้
มาได้ค่ะ มาตัดขิงค่ะ อยู่ในสวนในเฮานะคะ มาตัดขิงนะคะ วันนี้ก็จะมีนี่นะคะต้นขิงใหญ่มาก ว้าวเบลอเบลอ มาตัดใส่ตะกร้าค่ะ แล้วก็จะไปแพ็คขายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดแล้วก็จะเป็นขิงอ่อน อ่อนมาก เอาไปกินกับมิโซะโชยุสดๆอร่อยมากค่ะ คุณสมพัวคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วร้อนด้วยค่ะ
มันร้อนค่ะ มันอยู่ในเฮาส์นะคะ
ตัวใหญ่ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อ่า เหนื่อยแล้วหนักด้วย
เอาตัดให้ดูหน่อยค่ะว่าตัดยังไงคะ
มันหนักมากเลยค่ะ เนี่ยต้องจับมันดีๆ มันหัก
วันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ วันเดียวนี้นะคะ
อันเดียวมันหนักหนัก จับจนไม่ได้
แล้วค่ะ เรียบร้อยหมดเท้าเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีแค่สองเขาแต่ว่าก็เยอะเหมือนกัน ว้าว นี่เป็นต้นขิงนะคะ ต้นใหญ่มาก ยอดขิงโอ้ยไปกินกระปน ขิงค่ะ ต้นขิงต้นใหญ่นะ ลำต้นหนึ่งใหญ่มากเลย เสร็จแล้วค่ะ เขาปลูกปีละหนึ่งครั้งพอแล้วค่ะ นี่คือการทำงานของวันนี้นะคะ เก็บปลูกเก็บขิงค่ะที่ปลูกที่เจ้าของโรงงานเพิ่งปลูกไว้ค่ะ ว้ายนาแลนาดำหมดแล้ว บ๊ายบายแล้วพบกัน